เทียบในชานชาลาที่2ครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านกรุณายืนให้ห่างจากขอบชานชาลาที่2ด้วยครับ
ไปกันเลย 10 บาท 10 บาทเท่านั้นนะคะ เข้าคิวซื้อตั๋วตรงนี้ที่เขาต่อคิวกัน <laughs> พอๆกัน นั่งรถไฟมาจากมหาชัยนะคะ มาลงตลาดพลูแล้ว เดี๋ยวเราลง
ของกินของขายตลาดพลูคึกคักมากเลยนะคะ ยามค่ำคืน แถมอาหารก็มีรสชาติอร่อยด้วยค่ะ ศูนย์อาหารตลาดพลูจะอยู่ใกล้กับบริเวณแยกตลาดพลูนะคะ คือซอยเทิดไทย 20 ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินมาที่สถานีมหาชัยนะคะ เพื่อซื้อตั๋วรถไฟเที่ยว 5:30 นะคะ
นี่
กลับไปตลาดพลูค่ะ
ถึง สถานีรถไฟมหาชัยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องซื้อตั๋วนะคะ อาคารสีเหลืองๆสถานีมหาชัยนะคะ ไปกันเลย 10 บาท 10 บาทเท่านั้นนะคะ เข้าคิวซื้อตั๋วตรงนี้ที่เขาต่อคิวกัน <laughs> พอๆกัน
โปรดยืนให้ห่างจากขอบชานชาลาที่2ครับขณะนี้มีขบวนรถเข้าเทียบในชานชาลาที่2ครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านกรุณายืนให้ห่างจากขอบชานชาลาที่2ด้วยครับ
ตอนนี้เราก็นั่งรถไฟมาถึงสถานีตลาดพลูนะคะ แวะหาของกินก่อนค่ะ
นั่งรถไฟมาจากมหาชัยนะคะ มาลงตลาดพลูแล้ว เดี๋ยวเราลงเดินหาของกินก่อน ถ้าไปตรงนั้นคือมหาชัยนะคะ มหาชัยไปทางนี้ค่ะ ตามที่เราเดินนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลิกแล้ว เหลือแต่กระเพาะปลา
อยู่ด้านนั้นเท่าไหร่105 บาท
กระเพาะปลา นายบ๊วย ตลาดพลู
50 บาทครับพี่เอาอะไรครับ
55 บาท อันนี้เป็นร้านค้าใต้ถุนตลาดพลูนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ ตลาดพลูของกินเยอะๆนะคะ แต่คิดว่าเราคงไม่ข้ามไปนะคะอ๋อตลาดพลูมีงานด้วยนะคะ ขายของกินเยอะเลย ซอยเทิดไทย 20 นะคะ ศูนย์อาหารตลาดพลูค่ะด้านหน้า แต่เราจะไม่ข้ามไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับนะคะ เพื่อเดินทางกลับบ้านเรา ตกเย็นก็คึกคักนะคะ จะมีการนั่งเล่น หมากฮอตหมากรุกกันด้วย ข้าวหมูแดงสุนี มาแล้วรถไฟ สายวงเวียนใหญ่ไปมหาชัยนะคะ เขาจอดตรงนี้คือสถานีตลาดพลูค่ะ